นิทานคุณธรรม คนขับรถบรรทุก10 ล้อ กับตาสมหมาย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีชายชรานามว่า ตาสมหมาย อาศัยอยู่คนเดียวในกระท่อมไม้เก่าๆ ริมถนนสายหลัก ตาสมหมายเป็นคนใจดี ขยันขันแข็ง ถึงแม้จะอายุมากแล้ว แต่ก็ยังออกไปปลูกผักขายที่ตลาดทุกวัน วันหนึ่ง แดดร้อนแรงจนดินแทบไหม้เท้า ตาสมหมายเข็นรถผักเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยผักสด จะนำไปขายที่ตลาดตามปกติ ระหว่างทางต้องข้ามถนนใหญ่ ซึ่งรถบรรทุกมักวิ่งผ่านไปมาอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้น รถบรรทุก10 ล้อคันใหญ่แล่นมาอย่างเร็ว เสียงเครื่องยนต์คำรามดังลั่น คนขับเป็นชายวัยกลางคน ชื่อว่าพิชาติ เขารีบเร่งจะไปส่งของให้ทันเวลา เมื่อพิชาติเห็นตาสมหมายกำลังเข็นรถผักอยู่กลางถนน เขารีบเหยียบเบรกเสียงดังเอียด รถหยุดห่างจากตาสมหมายเพียงไม่กี่เมตร พี่ชาติรีบลงจากรถ ตกใจมาก และตะโกนออกไปว่า ลุง ทำไมไม่ดูรถก่อนข้ามถนน ตาสมหมายยกมือไหว้ พร้อมพูดเสียงแผ่ว ขอโทษนะหลาน ลุงหูไม่ค่อยดีแล้ว แถมเข็นของก็หนัก ลุงไม่ได้ตั้งใจจะเป็นภาระเลย พี่ชาตินิ่งไปชั่วครู่ เมื่อเห็นตาสมหมายเหงื่อท่วมตัว มือสั่นด้วยความเหนื่อย เขารู้สึกผิดที่ตะโกนใส่คนแก่ ไม่เป็นไรลุง ผมขอโทษที่เสียงดังไปหน่อย เดี๋ยวผมช่วยเข็นให้นะ พี่ชาติพูดพร้อมยิ้ม จากนั้นพี่ชาติก็ช่วยเข็นรถผักของตาสมหมายไปส่งถึงตลาด พร้อมกันนั้น เขายังซื้อผักจากตาสมหมายไปเต็มถุงใหญ่ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างซาบซึ้งในน้ำใจของพี่ชาติ และตาสมหมายก็ยิ้มกว้างอย่างมีความสุข ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ ความมีเมตตาและน้ำใจเล็กน้อย อาจสร้างความสุขให้ผู้อื่นมากมาย แม้จะมีความเร่งรีบแค่ไหน การมีสติและเห็นใจผู้อื่น ย่อมเป็นสิ่งสำคัญ การขอโทษและให้อภัยกันทำให้โลกน่าอยู่ยิ่งขึ้น หวังว่าคุณจะชอบนิทานคุณธรรมเรื่องนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
นิทานคุณธรรมเรื่อง ความดีซื้อความรักไม่ได้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มใจดีชื่อว่านายกล้า อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเงียบสงบ เขาเป็นคนขยัน ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และเป็นที่รักของชาวบ้าน วันหนึ่งนายกล้าได้พบหญิงสาวแสนสวย ชื่อว่าแก้มใส ที่เพิ่งย้ายมาอยู่ในหมู่บ้าน ทั้งสองได้เจอกันบ่อยครั้งตามตลาดและงานวัด นายกล้ารู้สึกชอบแก้มใสตั้งแต่แรกเห็น นายกล้าจึงพยายามทำดีทุกอย่างเพื่อเอาใจเธอ เขาเอาผักสดจากสวนไปให้เธอทุกวัน ช่วยตักน้ำ หาฟืน และแม้กระทั่งสร้างรั้วให้บ้านเธอ โดยหวังว่าแก้มใสจะรู้สึกประทับใจและรักเธอกลับบ้าง แต่แก้มใสกลับรู้สึกเกรงใจ เธอไม่เคยแสดงท่าทีชอบนายกล้าเลย เพราะในใจเธอนั้นมีคนที่เธอรักอยู่แล้ว คือ น้อย ชายหนุ่มธรรมดาที่อยู่เงียบๆ แต่จริงใจ พูดน้อย แต่ดูแลเธอเสมอ ไม่ต้องใช้ของหรือการเอาอกเอาใจมากมาย แค่ความเข้าใจและการรับฟัง วันหนึ่งนายกล้า รวบรวมความกล้าไปสารภาพรักกับแก้มใส แต่เธอกลับตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพว่า พี่กล้า ฉันขอบคุณที่เจ้าทำดีให้มากมาย แต่มันไม่ใช่เพราะฉันขอ หรือเพราะฉันรู้สึกเช่นเดียวกัน ความรักไม่ใช่สิ่งที่ซื้อได้ด้วยน้ำใจ หรือการช่วยเหลือ ความรักต้องเกิดจากหัวใจทั้งสองฝ่ายจริงๆ นายกล้ารู้สึกเสียใจมาก แต่เขาก็เข้าใจ เขาถอยออกมาอย่างมีศักดิ์ศรี พร้อมกล่าวว่า แม้ข้าจะไม่ได้ความรักจากเจ้า แต่ข้าก็ไม่เสียใจที่ได้ทำดี เพราะความดีที่ข้าทำยังคงเป็นความดีอยู่เสมอ จากนั้นเขาก็ยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย ช่วยเหลือผู้คนด้วยใจโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอีกต่อไป และในที่สุด เขาก็ได้พบหญิงสาวชื่อแอนนา ที่เห็นคุณค่าของเขาจากความจริงใจ ไม่ใช่เพียงสิ่งที่เขาทำให้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความดีเป็นสิ่งที่ควรทำ แต่ความดีเพียงอย่างเดียวไม่อาจซื้อความรักจากใครได้ ความรักที่แท้จริงต้องเกิดจากหัวใจ ไม่ใช่การแลกเปลี่ยน หวังว่าคุณจะชอบนิทานคุณธรรมเรื่องนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
นิทานคุณธรรม ความโลภก่อให้เกิดความจน กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านริมคลองแห่งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งชื่อว่าลุงทวี ลุงทวีเป็นชาวนาธรรมดา แต่มีที่ดินอยู่ไม่มากนัก ปลูกข้าวพอกินพอใช้ ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แม้จะมีไม่มาก แต่ก็พอใจในสิ่งที่ตนมี และแบ่งข้าวให้เพื่อนบ้านที่ลำบากเสมอ ตรงข้ามกับลุงทวี ก็มีนายพันพ่อค้าคนกลางที่รับซื้อข้าวจากชาวนา นายพันเป็นคนพูดจาหวาน หลอกล่อเก่ง และชอบเอาเปรียบคนอื่น เขาซื้อข้าวจากชาวนาในราคาถูกมาก แล้วนำไปขายในเมืองในราคาสูง ทุกคนรู้ว่าเขาเอาเปรียบ แต่ก็ไม่มีทางเลือก เพราะต้องพึ่งเขาในการขายข้าว วันหนึ่ง นายพันได้ยินข่าวว่า รัฐบาลจะเวนคืนที่ดินแถบหมู่บ้านนี้ เพื่อสร้างเขื่อน ผู้ที่มีเอกสารสิทธิ์จะได้รับเงินชดเชยในราคาสูงมาก เขาจึงคิดวางแผนแยบยลเพื่อฮุบที่ดินทั้งหมดของชาวบ้านมาเป็นของตน นายพันเริ่มปล่อยข่าวลือว่า ปีหน้าฝนจะแล้งจัด ไม่มีน้ำทำนา ใครมีที่ดินก็คงไร้ค่า และรีบเสนอซื้อที่ดินในราคาถูก บางคนเริ่มกลัว บางคนเชื่อ และพากันขายที่ให้กับนายพัน แม้แต่ลุงทวี ผู้มั่นคงในชีวิตพอเพียง ก็ถูกหว่านล้อมด้วยเงินก้อนโต ในที่สุด ลุงทวีก็ตัดใจ ขายที่ดินแปลงเดียวที่เขามี พร้อมบอกกับตนเองว่า เอาเงินไว้ใช้ตอนแก่ ดีกว่าอดข้าวกินถ้าแล้งจริง ไม่นานหลังจากนั้น รัฐบาลก็ประกาศเวนคืนที่ดิน และให้เงินชดเชยแก่เจ้าของ นายพันได้เงินชดเชยมหาศาล กลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน ส่วนชาวบ้านรวมถึงลุงทวี ได้แต่มองอย่างเจ็บใจ แต่ความสุขของนายพันอยู่ได้ไม่นาน เขาเริ่มหลงระเริงในเงินทอง ใช้เงินซื้อของฟุ่มเฟือย เล่นการพนัน เปิดบ่อนใต้ดิน รับนายทุนจากเมืองหลวง จนในที่สุด เขาก็หมดตัว ถูกโกง ถูกฟ้อง และติดคดีหลายข้อหา บ้าน รถ ที่ดิน และเงินที่ได้มา ก็หายวับไปกับความโลภและประมาท ด้านลุงทวี แม้ไม่มีที่ดิน ก็ยังขยันทำงานรับจ้าง ชาวบ้านรักและช่วยเหลือกัน เขาได้อาศัยอยู่ในบ้านเก่าๆ แต่เต็มไปด้วยน้ำใจ เขาบอกกับหลานชายว่า อย่าเห็นเงินเป็นพระเจ้า เพราะคนที่โลภมักจบลงด้วยความจนที่แท้จริง ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความโลภอาจทำให้คนได้ทุกสิ่ง ชั่วคราว แต่หากไร้คุณธรรม สุดท้ายก็อาจเสียทุกอย่าง ชีวิตที่พอเพียงและซื่อสัตย์นั้นมั่นคงยิ่งกว่าทรัพย์สินที่ได้มาจากความหลอกลวง หวังว่าคงจะชอบนิทานคุณธรรมเรื่องนี้ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ช่องแอปแดงลิงก์ด้านบน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป